สบายดีพี่น้อง ข้าวคั่วปิ้งเนื้อเด้อ ปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้อ กินเนื้อก่อนมื้อนี้ กินปลาแล้วก็กินเนื้อเนาะ คนเฮา มื้อนี้อยากอันหนึ่งเฮาก็เฮ็ดกินอันหนึ่ง อยากกินแนวหนึ่งเฮาก็เฮ็ดกินแนวหนึ่ง ตามใจปากเนาะพี่น้อง เนื้องัวน้อยเด้นี่ กินง่ายง่าย บ่ได้ยาก มา สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้องัว แจ่วปลาแดก ลวกผัก มาแซ่บๆ นำกันเด้อ มาแซ่บๆ กินข้าว กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยง มา ลูกหลานกินข้าวเที่ยงกันเด้อ แต่แม่กินหมี่ กินบ่ข้าวกับซี้น บ่อยากกินเด้อข้าวกับซี้น เอาโลด มากินข้าว เฮ็ดกินหยัง
สิกินไปโรงเรียน นี่เลย
แม่น้อยไปไส
สวัสดีจ้า ป้าลุง เราสิอาบน้ำ เราสิเข้าสวรรค์
สิไปสวรรค์
โดย ขนมมี
เอาแล้วแม่ บักมันยังมาเป็นอย่างนี้ มันขามันแข็งกันได้บัดนี้ ไปไหม
แม่ อาจารย์
มากระโซ่สอง นะ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ลูกหลานหมดทุกคน ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกแรงใจแม่หมอนนะ มา มา หิวแหละ เที่ยงจะกินข้าวเช้า เดี๋ยวนี้แม่หมอนกินข้าวสวยเลยเดี๋ยวนี้ แต่เช้าหลายบ่อยาก จนเที่ยงกันได้กินข้าวนี่ อ้าว มากินหมี่ เดี๋ยวไปตลาดไปซื้อมา ได้แล้วบ่น้ำเพิ่นเนาะ มันน้อย ซื้อได้ไหมบ่
ได้เดินพรนี่
ได้น้ำหาได้ใบซื้อได้ไหมบ่
โดยซื้อได้ไหม
เออซื้อได้ไหม โตก็ไปบ่สอนค่ะ ลวกผักบง ลวกผักกาดซ้อม
น้ำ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 
ยังบ่นอนง่ายดอกพุ่นละ บ่าย 2บ่าย 3พุ่นละเพิ่นนอน อย่าแล่นนะให้ล่มนะ แซ่บบ่กินหมี่ดิบ อยากกินแบบนี้ แบบลวกก็บ่อยากกินอะไร อยากกินลิ้นแบบนี้ อยากกินข้าวแซ่บนะให้หิวข้าวเนาะ หิวข้าวแห้งแล้วกินข้าวแซ่บ คันบ่หิวแล้วกินบ่แซ่บ มันไม่หักยาเสี่ยงเมียง หักยาเสี่ยงเมียงแล้ว เจ้าพญากินข้าวบ่แซ่บ <laughs> ให้เสี่ยงเมียงไปหาหักยามาให้ ไปหาหักยากินข้าวแซ่บมาให้ แต่แท้เสี่ยงเมียงสิไปไปสางนอนอยู่เฮือนเฉยเตยอยู่ ให้เพิ่นอดข้าว 3 มื้อ จักมื้อเชียงเมียง หากยาจังสิมาไกลสิบ่บ่ไปเอาหากยา สามมื้อพอได้กับพญาว่ะ ออเตอร์จะเผากินข้าวเด้อว่ะ อากินทางไม้พะน้อยเอามาก่อนว่ะ เออกูสิถ่าว่าซั่นเด้อ ฮอดสามมื้อยังบ่เห็นมาอยู่จนฮอดบ่ายนะเบิ่ง โอ้โกโก้เนี่ย อดบ่ได้กินซะข้าวบาด ข้าวติ๊บบักใหญ่เต็มติ๊บเซ็ตเพิ่นเฮ็ด กูถ่าบ่ได้เลยว่ะ กูหิวเลยว่ะ กินข้าวหมดติ๊บบักใหญ่ เชียงเมียงมา เจ้าพญากินแล้วบ่ข้าวหั่น กินแล้ว กินหลายบ่ กินหลาย กินส่ำใดวะโอ้ยติ๊บข้าวบักใหญ่กูกินเสร็จเลยว่ะ <laughs> ไม่ใช่หากยามึงมาให้กูฮะ ยากินข้าวแซ่บนะ อันนั้นแหละหันยากินข้าวแซ่บ เจ้าพญากินข้าวหมดติ๊บบักใหญ่บ่แม่นบ่วะ <laughs> บักห่ามึงเอ้ยมึงตัวให้กูอดข้าวอดน้ำเนาะวะ หาเชียงเหมียง ได้กับว่าแพ้พญาเชียงเหมียงเนาะ เชียงเหมียงตัว อันนี้คือกันแหละข้าวเช้าบ่ต้องกินมากินข้าวเที่ยง ให้หิวๆเลยจังกินมันแซ่บ คันบ่หิวแล้วมันบ่แซ่บกินหยังก็บ่แซ่บ กินคักแท้ กินหมี่นะ คือกินคักแท้ บ่ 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 ไม่กินข้าว บ่เอา No, no. ไม่ต้อง ไม่ต้อง ข้ากินข้าว ข้ากินข้าว <laughs> ข้ากินข้าว เฮ็ดบ่เป็น ฮ่าฮ่าฮ่า บ่เป็นซ้ำ ฮ่าฮ่า ฮ่า จำอยู่ไส ฮ่า ฮ่า จำบ่เป็น บ่ขึ้นเลย ฮ่า บ่ขึ้นซ้ำ เพแล้ว โทรศัพท์เพแล้ว โทรศัพท์เพแล้ว อย่าฮ้ายเด้อ อย่าดึกถิ่มเด้อ บ่แม่นฮ้ายสิดึกโทรศัพท์ถิ่มได้บ่ได้นะ โทรศัพท์เพนะ ลวกทางยางนำอันนี้ คือว่าเอาออก แล้วไปลวกทางยางนำ มาหน่อย มาหน่อย ธรรมดา น้องสาวเอ้ย มาไกลบ่ มากระโดของอ้ายก็มีได้ แม่หมอนคนตลกพี่น้อง ห่านห่านห่านเห็นแล้วหลุดมือฮะ ในโทรศัพท์เออแตกเด้อ ลงไว้เนี่ยวางไว้ วางไว้ วางไว้เด้อ ใช่ฮะ เป็นไง เอา เอา นี่หอยยักษ์ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเค บาย <laughs> นางทั้งคนเนี่ยได้ยันแต่ไปปะเพิ่น